เหรียญบาทครุฑปี 17 แบบไหนที่มีราคาสูงถึง 1,000 บาท แต่ไม่ใช่ทุกแบบจะมีราคา 1,000 นะครับ ต้องไปฟังในคลิปนี้ถึงจะเข้าใจครับผม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับ รวมถึงให้ข้อมูลความรู้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญบาทครุฑปี 17 ครับ ซึ่งเหรียญเนี้ยมีคนมาทั้งเสนอซื้อและเสนอขายกับทางร้านเราเยอะมากๆนะครับ แต่ แบบไหนที่ทางร้านประกาศรับซื้อ และแบบไหนที่ไม่ได้รับซื้อเนี่ยก็ต้องมารับชมกันนะครับสำหรับเหรียญบาทครุฑปี 17 เนี่ยผมบอกนิดนึงว่าเป็นเหรียญที่ติด 10 อันดับที่มีคนส่งมาขายให้กับทางร้านเรามากที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมบอกตรงนี้เลยนะว่าเหรียญนี้นะครับมีทั้งแบบที่มีราคาแพงและแบบที่มีราคาถูก ซึ่งแบบราคาถูกทางร้านไม่ได้รับซื้ออยู่แล้วนะครับ มีเยอะมากนะครับ ไม่ได้มีเหรียญ2เหรียญนะ มีเป็นหลักพันนะครับ อาจารย์ผมมีหลักหมื่นนะครับ เพราะว่าเก็บกันตั้งแต่สมัยก่อนปี 59 ก่อนแพงอ่ะ ใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับ เหรียญบาทครุฑปี 17 เนี่ย คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตหลักหลายร้อยล้านเหรียญนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นบล็อกธรรมดาธรรมดาราคาไม่แพงครับ บล็อกธรรมดาเป็นยังไงมาดูกันนะครับ บล็อกธรรมดาดูนะครับ เห็นไหมครับ ด้านพระเศียรหันขึ้น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พระเศียรหันขึ้น หันขึ้น เห็นไหมครับ ถ้าเราพลิกข้างนะครับ พลิกตามผมนะครับ อย่าพลิกแบบอื่นนะ พลิกแบบผมนะ เห็นไหมครับ แล้วพระเศียรครุฑเนี่ยหันลง เห็นไหมครับ ก็คือด้านพระเศียรกับด้านครุฑหันไปคนละทิศคนละทาง เขาเรียกว่าเป็นเหรียญพระเศียรกลับ แบบนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ หรือถ้าเอาอีกด้านหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ด้านครุฑหันขึ้น แล้วเราพลิกกลับนะครับ ด้านพระเศียรหันลง เห็นไหมครับ ถ้าจะให้ชัดนะครับ ถ้าผมถ่ายกับกระจกรูปจะออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ พระเศียรหันขึ้น แต่ด้านครุฑหันลง หรือถ้ากลับด้านนะครับ ด้านครุฑหันขึ้น เห็นไหม ด้านพระเศียรหันลง เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ด้านครุฑหันขึ้น ด้านพระเศียรหันลง เห็นไหมครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญบาทครุฑ บล็อกพระเศียรกลับนะครับ ซึ่งแบบนี้ปัจจุบันราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่หลักหน่วยถึงหลักสิบนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ซึ่งทางร้านเราเนี่ยขายในราคาหลักสิบเท่านั้นเองนะครับสำหรับบล็อกธรรมดาธรรมดาเนี่ยทางร้านเราขายหลักสิบนะครับ สภาพผ่านใช้ถ้าสวยๆก็หลักร้อยนะครับ แต่บล็อกต่อไปนี้นะครับที่ผมจะประกาศรับซื้อเนี่ยก็คือบล็อกพระเศียรตรง บล็อกพระเศียรตรงเป็นยังไง เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เหรียญนี้แทนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีตัวอย่างนะ สมมุติว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญบาทครุฑปี 17 นะครับบล็อกพระเศียรตรงเป็นยังไงดูนะครับพระเศียรหันขึ้นเห็นไหมครับถ้าเราพลิกกลับด้านปุ๊บเห็นไหมหลังข้างหลังเนี่ยก็หันขึ้นเหมือนกันเห็นไหมครับ เขาเรียกว่าเหรียญบล็อกพระเศียรตรงนะครับก็คือด้านเศียรกับด้านก้อยหันขึ้นเหมือนกันนะครับดูนะ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเหรียญบาทครุฑปี 17 ของคุณเป็นแบบเหรียญนี้นะครับนั่นก็คือด้านพระเศียรหันขึ้นด้านก้อยก็หันขึ้นนะครับก็คือด้านครุฑกับด้านพระเศียรเนี่ยหันขึ้นเหมือนกัน180 องศาเหมือนกันนะครับทางร้านเรายินดีรับซื้อนะครับถ้าสภาพสวยๆเนี่ยทางร้านรับซื้อหลักพันเลยนะก็ถ้าใครมีส่งรูปมาขายได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับซื้อนะครับถ้าสภาพสวยๆเนี่ยก็ราคาหลักพันนะครับแต่ถ้าสภาพที่ผ่านการใช้งานก็ประเมินราคาตามสภาพเท่านั้นนะครับก็ส่งรูปมาขายลิงก์ Facebook อยู่ทางด้านล่างนะครับ โอเคนะครับก็ หวังว่าจะเข้าใจนะครับก็คือแต่อย่างถ้าใครมีเหรียญ1บาทปี35บล็อกพระเศียรตรงเนี่ยทางร้านก็รับซื้ออยู่นะครับก็ยังรับซื้ออยู่นี่เห็นไหม1บาทปี35บล็อกพระเศียรตรงก็รับซื้อนะครับบาทครุฑปี17รับซื้อแต่พระเศียรตรงนะครับเพราะว่าพระเศียรกลับทางร้านมีเป็นพันๆเหรียญนะครับไม่ได้รับซื้อนะครับมันหาง่ายมากเลยนะครับสำหรับบล็อกพระเศียรกลับดังนั้นเนี่ยก็ศึกษาก่อนส่งมาขายนิดนึงนะครับเพราะว่าข้อความวันหนึ่งเนี่ยมันเยอะมากๆเลยอยากให้คนที่มีจริงๆส่งมาก็แล้วกันนะครับคนที่ยังไม่มีก็ค่อยๆหาไปนะครับเดี๋ยวก็มีนะครับหลายคนเนี่ยดูมาหลายคลิปกว่าจะเจอก็คลิปที่หลัก10มั่งคลิปที่หลักร้อยมั่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็ค่อยๆหาแล้วกันไม่ต้องรีบนะครับคือซื้อรับซื้ออยู่นะครับขอแค่คุณมีจริงๆเหอะบางคนผมรับซื้อเศียรตรงส่งเหรียญเศียรกลับมาบางคนผมรับซื้อเหรียญเศียรกลับมาส่งเหรียญเศียรตรงมาขายมันก็ไม่ใช่นะครับอย่างเหรียญเนี้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดู อย่างเหรียญกาญจนาเนี่ย เหรียญกาญจนาโดยปกตินะครับเหรียญกาญจนาเพื่อนๆฟังนะเหรียญกาญจนา ปกตินะครับ ผมรับซื้อพระเศียรกลับคนก็ชอบส่งพระเศียรตรงมาขายนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าผมทำคลิปให้ดูแล้วก็อธิบายเสริมในหลายๆคลิปแล้วแต่คนก็ยังชอบส่งมาขายอยู่ไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับดูนะเพื่อนๆนี่แบบนี้นะครับเห็นไหมพระเศียรหันขึ้นพลิกกลับนะครับพระเศียรไอ้นี่ด้านก้อยหันลงอย่างเงี้ยเขาเรียกเหรียญกาญจนาเนี่ยผมรับซื้อพระเศียรกลับนะครับเหรียญบาทครุฑปี17ผมรับซื้อพระเศียรตรงส่วนกาญจนารับซื้อพระเศียรกลับนะครับคือไม่ได้เรื่องมากนะครับแต่ว่าวงการเขาเล่นกันอย่างนี้นะครับถ้าวงการเขาเปลี่ยนยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาแจ้งข่าวให้ทราบนะครับเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยจริงๆอยากซื้อครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าทุกคน ต้องการใช้เงินในยุคนี้เราเข้าใจดีเลยนะครับผมเข้าใจมากๆด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเหรียญหายากนะครับเพราะว่าอย่างเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงเนี่ย มันก็เป็นเหรียญหาง่ายนะครับคือทุกวันนี้ไปซื้อของตามตลาดยังพบเจอได้อยู่เลยนะครับเรียกได้ว่าหาง่ายมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็บอกไปแล้วว่าเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงเนี่ยทางร้านไม่เคยเลยนะครับที่มาประกาศรับซื้อเพราะว่ามีเยอะมากนะครับมีเยอะแบบโอ้โหไปร้านกาแฟนี่ไปประมาณ10 ครั้งน่าจะได้สักครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็บอกไปแล้วว่าเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงตอนนี้ยังไม่นิยมนะครับยังไม่รับซื้อรับซื้อแต่พระเศียรกลับแต่เหรียญบาทครุฑปี17เนี่ยรับซื้อพระเศียรตรงนะครับก็คือเป็นบล็อกที่ หลุดออกจากบล็อกธรรมดานั่นก็คือเหรียญตลกหรือที่ภาษานักสะสมเขาเรียกว่า error coin นะครับไม่ใช่เหรียญที่ปั๊มอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับดังนั้นอยากให้ทุกคนศึกษาก่อนส่งมาขายนะครับข้อความมันเยอะนะครับก็คืออยาก ให้เพื่อนๆที่อยู่ช่องผมเนี่ยใจเย็นๆนิดนึงนะครับวันนี้คุณไม่มีวันหน้าคุณอาจจะเจอนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยดูคลิปผมแล้ว ตอนนี้อาจจะยังไม่มีนะเมื่อปีที่แล้วอาจจะยังไม่มีแต่ปีนี้มีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นคุณศึกษาคุณใจเย็นๆคุณไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าผมก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนส่งรูปมาเยอะมากเลยนะครับบางทีอ่านตกหล่นก็มีนะครับเพราะว่าบางวันเนี่ยตาลายมากนะครับคนส่งมาวันหนึ่งนี่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยก็ศึกษาดูนิดนึงนะครับตั้งใจศึกษานิดนึงนะครับวันหนึ่งที่คุณมีเนี่ยเดี๋ยวทางร้านรับซื้อแน่นอนถ้าคุณมีของหายากนะครับโอเคก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ